สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิด และอ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่แฮงแมน ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ หยุดนิ่ง ความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่ เรายังไม่อาจตัดใจได้ นะคะ แต่ ก็ไม่มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์เช่นกัน นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยมากๆ ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนคนนี้นะคะ พยายามทำเพื่อเขา พยายามทำเพื่อความสัมพันธ์ ปัญหาอะไรมาคุณรับจบหมด รับเองหมด โดยที่ไม่อยากให้คนคนนี้เขาเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจสักนิดเดียวก็ไม่อยากให้เป็นนะคะ มันเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็บางคน เอ่อคอยจัดการปัญหา ให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แก้ไขปัญหาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็ กลับไม่สามารถพัฒนาได้นะคะ เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ และเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวพิจิกเองนะคะที่ ในอดีตที่ผ่านมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเนาะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ อืม ถามว่ายัง ยังอยากพยายามกันในความสัมพันธ์นี้ไหมอ่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เริ่มที่จะอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้มีการตอบกลับจากคนคนนั้น ตัวคุณก็จะไม่ take action ใดๆอีกแล้วนะคะ อืม มันเป็นสภาวะหยุดนิ่ง เป็นสภาวะที่ตัวคุณอยากอยู่เงียบๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ เลือกที่จะตัดใจ อืม แบบอยู่เงียบๆ แต่ว่า แต่ว่ายัง ยัง ยัง ยังรู้ความเป็นไปของกันและกัน นะคะ แต่ก็ ไม่ได้มีการ take action ใดๆนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วแหละนะชาวพิจิก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวพิจิกก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่สองเหรียญนะคะ ไพ่ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ อืม คุณยังอยาก ประคับประคองอยู่ นะคะ ยังอยากประคับประคองอยู่ ยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ นะคะเหนือสิ่งอื่นใดคือคุณก็ยังรักนั่นแหละนะคะ แต่คุณก็เริ่มเหนื่อยแล้วจริงๆอ่ะ อืม คุณก็เริ่มเหนื่อยแล้วจริงๆแหละ นะคะ แต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณยังยังตัดใจไม่ได้ ยังรักอยู่ นะคะ ยังคิดถึงอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้อยู่ แต่มันเริ่มเหนื่อย มันมีความเหนื่อย มีความหน่าย มีความ รู้สึก ยากลำบาก คือเหมือนกับว่าตัวคุณน่าจะน่าจะน่าจะ เป็นมานานแล้วแหละแต่มันเพิ่งจะเริ่มที่จะยอมรับว่าเอ้ยเรารู้สึกแบบนี้จริงๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ World ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ สามเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สิบเหรียญชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะคนคนนั้นที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณมีชาววันพุธนะคะ อืมมีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะหรือคนคนนี้อาจจะเป็น คนที่ คนในที่ทำงานก็ได้ นะประมาณนี้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณเขารู้สึกดีค่ะรู้สึกดีที่มีคุณคอยให้คำปรึกษารู้สึกดีที่คุณคอย support คอยช่วยเหลือนะคะแล้วก็เขาคิดว่าตัวคุณน่าจะ ไม่มีทางนะคะที่จะตัดใจจากเขาได้ง่ายๆเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคือคุณหมุนรอบตัวเขาตลอดอะค่ะ ตัวเขาเป็นจุดศูนย์กลางแล้วเขาก็คิดว่าคุณคุณคงไม่ไปจากเขาหรอกเนาะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเดินไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ไพ่ ทาโรแฟนนะคะ Emperor ค่ะ และเป็นไพ่สามไม้เท้าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้มีการ เลิกลาจากกันแต่อย่างใดนะคะแต่มันเหมือนกับ จะค่อยๆห่างซะมากกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะจะค่อยๆเงียบค่อยๆห่าง กันไป โดยที่ไม่ได้มีการ take action ใดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่ Empress และเป็นไพ่แปดเหรียญ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กับชาวพิจิกเนาะ ไพ่บอกว่าคุณเลือก คุณสามารถเลือกทางเลือกเลือกความสุขให้กับตัวเองได้ คุณสามารถที่จะกลับมารักตัวเองได้ ขอแค่คุณพยายาม ขอแค่คุณนึกถึงตัวเองให้มากๆนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งองศา ทำทุกวันทุกวันทุกวัน สักวันหนึ่งคุณจะรักตัวเองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ